สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนท้ายซอยครับวันนี้ผมอิทธิพัฒน์ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท่าเรือวัดสนามเหนือนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมข้ามไปทางฝั่งเกาะเกร็ดนะครับซึ่งจะพาไปดูบรรยากาศของตลาดที่นี่นะครับหลังจากเมื่อช่วงสถานการณ์อุทกภัยครั้งที่ผ่านมาครับที่เกาะเกร็ดครับก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแล้วก็ถือว่าได้รับผลกระทบหนักด้วยเพราะว่าอยู่ในตรงบริเวณของแม่น้ำเจ้าพระยาเองถ้าสังเกตจากคราบน้ำเนี่ยนะครับมากเลยนะครับประมาณเกือบเกือบครึ่งเอวของผมได้ได้นะครับเพราะว่าน้ำนั้นก็ได้ขึ้นมาท่วมตรงบริเวณนี้เหมือนกันครับข้ามไปที่ฝั่งเกาะเกร็ดกันทั้งทีครับแน่นอนครับจะพาไปดูบรรยากาศซึ่งตอนนี้หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมครับเขาก็กลับมาค้าขายแล้วก็คึกคักมีนักท่องเที่ยวคึกคักตามปกติครับอย่างตรงบริเวณท่าเรือนี้เองผู้คนที่มารอต่อคิวเพื่อที่จะข้ามเรือไปยังวัดฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไปเกาะเกร็ดกันก็เป็นจำนวนมากครับและของขึ้นชื่อของทางจังหวัดนนทบุรีที่สำคัญเลยก็คือเครื่องปั้นดินเผานะครับซึ่งถือว่ามีวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับเครื่องปั้นดินเผาเองซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวมอญนะครับที่ถ่ายทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูกรรมวิธีในการผลิตเครื่องปั้นดินเผารวมถึงพัฒนาการของเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับทั้งแจกันเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูถึงกรรมวิธีในการผลิตกันแล้วก็ไปดูด้วยนะครับว่ามีพัฒนาการไปอย่างไรบ้างครับแต่ตอนนี้นะครับต้องรอเรือเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งนู้นก่อนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรือมาแล้วนะครับเรือลำนี้ก็จะพาเราข้ามไปยังฝั่งวัดปรมัยยิกาวาสนะครับตรงบริเวณนั้นก็ถือว่าถึงเกาะเกร็ดแล้วนะครับแต่ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวรอให้คนที่เข้ามาจากฝั่งวัดปรมัยยิกาวาสขึ้นนะครับฝั่งทางนี้ก็จะขึ้นกันไปตามครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ฝั่งคนที่มาจากตรงบริเวณนั้นก็อาจจะน้อยกว่าคนที่จะข้ามไปยังเกาะเกร็ดนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมข้ามเรือกันไปเลยขึ้นเรือไปแล้วเราจะไปยังเกาะเกร็ดกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ จากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดเกิดจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาครับตรงบริเวณนี้เองคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ตรงเป็นส่วนที่เป็นแหลมในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อปี สองพัน สองร้อยหกสิบห้า เขาเรียกว่าคลองลักเกร็ดน้อยนะครับต่อมากระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางแรงขึ้นก็เลยเซาะตลิ่งครับทำให้คลองขยายขึ้นแผ่นดินตรงแหลมจึงเป็นเกาะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละนะครับเกาะเกร็ดก็มีความเจริญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าวัดวาอารามที่อยู่บนเกาะส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะในอยุธยาครับแต่คงจะมาสร้างเมื่อพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้แต่หลังจากกอบกู้เอกราชได้พระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยโปรดให้ชาวมอญที่เข้ารีดมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ครับชาวมอญบนเกาะเกร็ดนั้นก็มีทั้งเข้ามาในสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัชกาลที่สองครับการคมนาคมบนเกาะจะใช้จักรยานยนต์นะครับเพื่อให้เหมาะกับขนาดของเกาะครับและตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะได้ขึ้นตรงวัดปรมายิกาวาสเพื่อที่จะไปถึงยังเกาะเกร็ดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปยังตรงบริเวณท่าเรือครับเพื่อที่จะขึ้นไปยังฝั่งตรงวัดปรมายิกาวาสเอง
ได้แล้วที่ตลาดด้านในนะคะคนละหกสิบบาทเด็กๆสามสิบ
ช่วงน้ำท่วมท่วมถึงตรงบนตรงแค่ไหนครับพี่
เนี่ยแถว
โอ้ ขนาดนี้เลยก็ ช่วงน้ำท่วมนี้ก็ไม่ได้ขายของกันเลย
ทางนี้เขาไม่ได้ขายสวนจมหมด
อืมโอ้นี่ถ้าถ้าถ้าวัดก็จากปริมาณนี้ก็คือท่วมจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ท่วมขึ้นมาประมาณเอวของผมเลยนะครับ มาถึงตรงบริเวณนี้แล้วครับบ้านโอ่งอ่างครับก็อยู่ในเกาะเกร็ดเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าทำไมถึงชื่อบ้านโอ่งอ่างแต่จากการสันนิษฐานผมว่าน่าจะเกิดจากตรงบริเวณนี้น่าจะมีเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมากก็เลยเรียกที่นี่กันว่าบ้านโอ่งอ่างนะครับอ่าเพราะว่าผมเข้ามาผมก็เห็นแล้วมีเครื่องปั้นดินเผาของทางเกาะเกร็ดเองก็ถือว่ามีเป็นพวกในครัวเรือนต่างๆที่ใช้ได้ในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นหม้อดินเผาอันนี้ก็เราก็ยังเห็นอยู่นี่คือเป็นเตาเป็นเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกันนี่ก็เป็นหลุมขนมครกนะครับซึ่งตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าสินค้าของเครื่องปั้นดินเผานี้ถือว่าเป็นสินค้าโอทอปที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนนทบุรีด้วยใช่ไหมครับพี่ครับครับของพี่นี่ขายทุกวันหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือจระเข้หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ฮะ
ที่ตัวอะไรไดโนเสาร์เหรอพี่อ๋อมันเหมือนจระเข้เลยครับ
ไดโนเสาร์
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้
ใช่
อ๋อ
จากไม้
เป็นเขาเรียกหุ่นเขาเรียกอะไรครับหุ่นชักเหรอพี่แล้วเวลาที่หุ่นชักใช่ไหมฮะ อ๋อ สามารถที่จะคาบได้ด้วย ทำยากไหมครับตัวนี้
ยากครับ
ยากเหรอฮะ อันนี้คือโชว์ให้ดูเฉยๆไม่ได้ขายใช่ป่ะฮะอ๋อขายด้วย
ขายครับ ถ้าถ้าถ้าห้อยเฉยๆเขาไม่รู้เดินยังไงต้องโชว์ด้วยขายด้วยเลย
อ๋อเรียกดึงดูดความสนใจ
ใช่
นอกจากเออไดโนเสาร์แล้วมีอะไรที่แปลกๆครับ
นี่แปลก
อะไรฮะเนี่ยอ๋อ
แปลกไหม
แปลกครับแปลกเขาอันนี้ แปลกมากเลยครับแล้วทำไม
แปลกไหม
แปลกครับขายดีไหมครับตอนนี้
พอได้นะขายได้แต่มากคนจะชอบหัวเราะชอบดูแล้วก็จับ
พอได้ ดูแล้วหัวเราะใช่ไหมครับอืม
เออแล้วก็จับ ผู้หญิงก็ทะลึ่งฮะชอบจับผู้หญิงนี่แหละ
จับหมายถึงว่าจับ
จับเล่นหัวเราะคิกคิกคิกกัน
อืม
ผู้ชายยังอายแทนเลย ตรงนี้ก็มีเนี่ย
แปลกมากเลยนะครับอันนี้มีแปลกกว่านี้ไหมครับ
มีนี่อยู่ในนี้เกงนี่เขาแปลก
อ๋อเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็นประหลัดขิกอ๋อ
เราเล่น
ไม่ใช่นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ขายข้าวหลามครับคุณผู้ชมครับแต่ข้าวหลามที่นี่โอ้โห ข้าวตะเกียบเองครับข้าวหลามที่นี่พี่ครับทำไมอันนี้คือสูตรแบบทำแบบเล็กใช่ไหม แล้วรสชาติมันจะแตกต่างกันไหมคือทานเล็กๆจะอร่อยกว่าหรือเปล่า
มันจะหวานมันค่ะ แต่มันแค่ไม่มีเยื่อเหมือนไผ่แค่นั้นเองค่ะ
อ๋ออันนี้ทำจะเป็นไม้แต่ว่าทำจากไม้ไผ่เหมือนกัน ต้นอ้ออ๋อแต่เราก็เรียกว่าข้าวหลาม อืมใช้ต้นอ้อทำครับคุณผู้ชมครับแต่ข้าวหลามเนื้อข้างในนั้นจะไม่เป็นเยื่อไผ่แต่รสชาตินั้นก็คงจะคล้ายๆกับข้าวหลามนะครับก็มีมีอยู่ที่เดียวในเกาะเกร็ดหรือเปล่าครับหรือว่าที่นี่ร้านเดียวในเกาะเกร็ดเลย
นะคะร้อนๆใหม่ๆ
ขนมช่อม่วงนะครับปัจจุบันก็หาทานได้ยากแต่ว่าที่เกาะเกร็ดนี่มีละมีมีกี่ร้านครับมีร้านเดียวหรือเปล่าครับ
เจ้าเดียวค่ะ
มีเจ้าเดียวทำยากไหมครับขนม
ไม่ยากค่ะแต่ต้องเบามือค่ะ
ไม่ยากแต่ต้องต้อง ชำนาญด้วย
ถ้าแรงไฟจะเละค่ะเพราะว่าแป้งจะนิ่มอะ
อืม ก็เป็นอาหารไทยในวรรณคดีด้วยขนมช่อม่วง แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีที่เกาะเกร็ดนี้นะครับก็ทำไส้มันข้างในนี้มันรสชาติเป็น
ไส้ทำจากงาถั่วหัวไชโป๊หวานน้ำตาลอย่างดีค่ะจะเค็มหวานมันสามรสค่ะ
เป็นจากงาเป็นถั่ว ครับแต่ถือว่าสวยเลยนะครับปานี่
ก็หอมงาหอมถั่ว
คนที่คนที่จะจีบจีบจีบกีบมันนี่ดอกมันลักษณะคล้ายๆกับดอกกุหลาบหรือเปล่าฮะหรือว่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็คนที่ทำนี่คือจะต้องอ๋อมันมันมันจะเป็นมันจะเป็นครีมที่หนีบอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นทองเหลืองค่ะพี่จะมีเป็นใบไม้ก็มีมีสอง
อืม อันนี้ชื่อร้านของร้านอะไรนะครับ
ข้อม่วงค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตลองลองจีบจีบดูได้ไหมครับว่าเป็นยังไง ครับ ก็คือเราต้องทำไงครับทำไงกับบีบให้มันแบนๆก่อนหรือเปล่าครับ
เอาเอาเอานิ้วนิ้วกลางอะค่ะที่ที่ทำไว้ใต้ล่างอะเห็น
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดู เอานิ้วกลางวางอย่างนี้นะฮะมีหลุมหลุมอยู่
ค่ะพี่ แบนๆใช่เพราะเวลาวางมันจะได้ไม่กลิ้ง
อ๋อ อ๋อไม่กลิ้งนะฮะแล้วเราก็วาง
ค่ะ แล้วเราก็เริ่มหนีบตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมา
หนีบชั้นล่างขึ้นมานะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ แป้ง
โอ้โห
พยายามเยอะแป้ง
จะจะเป็นจะ จะเป็นจะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นการเยื่อแป้งไม่รู้ว่าจะเป็น
แล้วพอชั้นสองค่อยหนีบ
แต่ทำดูแล้วเหมือนยานอวกาศมากเลยนะครับลูกนี้ ที่ผม
ชั้นสองก็หนีบ
ชั้นที่สองก็หนีบใช่ไหมครับ
สับหว่างกันค่ะ
ความความหนาความบางอะไรตัวนี้เราต้องนั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ปกติแล้วเขาจะใช้กี่ชั้นกันครับ
อ่าสามชั้นค่ะ
สามชั้นออกแต่ตอนนี้ผมทำไปได้
ค่ะแล้วก็เอานิ้วโป้งมาลองชั้นล่างค่ะเพื่อจะหนีบเกสรข้างบนให้
นิ้วโป้งมาลองชั้นล่าง นิ้วโป้ง อ๋อ
ใช่ค่ะช้อนดอกขึ้นมาใช่ค่ะพี่แล้วก็ข้างบนจะหนีบเป็นเกสร
ลองชั้นล่าง แล้วก็หนีบเกสรข้างบนนะครับโอ้โหตายแล้ว ทำให้เป็นช่อม่วงแล้วก็ กลายเป็น
เห็นไหมคะ มันนิ่มไงคะมันต้องเบามือ
มันนิ่มอ๋อมันจะต้องเบามือเพราะฉะนั้นนี่คนที่ทำนี่คือจะต้องใจเย็นด้วยโอ้แต่ถ้ามาที่นี่นะครับก็จะต้องมาที่ร้านนี้ขนมช่อม่วง
ใช่อย่างงั้นมันจะเละ
เป็นร้านเดียวที่อยู่ในเกาะเกร็ดกล่องหนึ่งนี่เราขายประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
กล่องเล็กยี่สิบห้าเองค่ะพี่
กล่องเล็กยี่สิบโอ้ยี่สิบห้าถือว่าไม่แพงนะเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ถือเพราะว่าปัจจุบันนี้หาทานได้ยากมากเลยเพราะว่า
เพราะว่าทำยากค่ะแป้งเราต้องกวนให้สุกก่อน
ทำยากด้วย ใช้แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าว
ใช่ค่ะแป้งห้าอย่างค่ะสูตรเฉพาะเราเอามากวนรวมกันค่ะ
แป้งห้าอย่างอ๋อสูตรผสมเลย
กับน้ำอัญชันแล้วก็น้ำมะลิ
คุณผู้ชมครับ กลายมาเป็นแบบนี้แล้ว เป็นเป็นดอกขนมช่อม่วงที่มีมีเกสรเป็นไส้ นะครับปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับแล้วจากนี้เราก็จะต้องนำไปนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับขอบพระคุณมากเลยครับได้ลองทำแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตคืนเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำขนมช่อม่วงนะครับมีอยู่ที่ร้านเดียวครับที่ในตลาดเกาะเกร็ดนะครับเป็นขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากแล้วครับ ตรงบริเวณนี้เองนะครับร้านขนมถ้วยคันที่ครับก็จะขายเครื่องดื่มแล้วก็ทานกับขนมถ้วยนี่แหละครับนั่งสบายๆเลยครับดูสิครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ริมน้ำอยู่ในเกาะเกร็ดนี่แหละครับถ้าใครที่มาที่ร้านที่นี่ก็คงต้องมานั่งตรงบริเวณนี้เองคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติครับก็มานั่งกันนั่งบรรยากาศสบายๆครับเพราะว่าเวลาที่เดินมาตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าไกลเหมือนกันคุณผู้ชมดูครับว่าเหงื่อแตกเลยถ้าใครที่มากันก็มานั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำตรงบริเวณนี้ก็จะได้บรรยากาศในสไตล์แบบ country country ครับแต่ว่าขนมที่ทานนั้นก็จะเป็นขนมถ้วยโบราณแล้วก็ทานกับเครื่องดื่มอันนี้เฉาก๊วยหรือเปล่าครับพี่ เฉาก๊วยครับก็ทานกับเฉาก๊วยก็คงจะชื่นใจแล้วก็พักเหนื่อยไปในตัวด้วยครับตรงบริเวณนี้
เอ๊ะเอ๊ะนี่มันเสื้ออะไร บางคนเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครออกแบบมา บางคนก็เรียกว่าเสื้อปลาทู บางคนก็เรียกว่าหน่อกะลาชะโงกดูแล้วต้องร้องว้าวเสื้ออะไรนะ มันอยู่ในเข่ง
โอ้พี่แล้วทำไมถึงเอามาอยู่ในเข่งครับ
เอ่อคือว่าปลาทูเนี่ยนะครับปลาทูมันก็ต้องอยู่ในเข่ง
ใช่แต่นี่
แล้วมันต้องหน้างอคอหักครับ ถ้าไม่หักคอเนี่ย มันก็จะใส่เข่งไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นของแม่กลองหรือเปล่าฮะ
เป็นสาขาเดียวกันครับ ร้านเดียวกันครับร้านเดียว
อ๋อแต่นำมาขายที่เกาะเกร็ดอ๋อเป็นร้าน
ครับผม
ร้านขายเสื้อแต่ขายในเข่ง
คือว่า ครับผม
ขายมานานแล้วหรือยังเนี่ยพี่แบบเนี้ย
นี่เหรอครับสามปีกว่าแล้วครับเริ่ม
ถ้าซื้อไปนี่เขาจะใส่ไหมพี่หรือว่าซื้อไปก็ถ้าใส่ก็คือแล้วเข่งนี่คือเป็น ห่อหีบห่อที่บรรจุใช่ไหม
ครับผมบรรจุ
ถ้าจะใส่ก็เอามาใส่ได้
คือว่าของเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ย ถ้าน้องซื้อปลาทูนึ่งเนี่ย
อืม
จะไม่ได้เข่ง
ครับ
จะไม่ได้เข่ง
ใส่ห่อใบตอง
พี่ก็พี่ก็ให้เข่งไปเพื่อว่า อยากจะนึ่งขนมจีบซาลาเปาหรือไม่ไม่ต้องทอดปลาทู
เอาไป อ๋อเอาไปใช้งานใช้ประโยชน์
ใช้ปลาทูก็ใส่เข่งนึ่งได้เลยครับถ้าถ้าเราไม่ชอบทอดนะครับ
อ๋อ อืมก็ถือว่าได้ทั้งเสื้อได้เข่งไปด้วย
แล้วก็ เรารณเราให้ให้เขามีอาชีพสารสารเข่งเนี่ยอยู่ได้ครับ
รณรงค์ โอ้แนวคิดดีมากเลยช่วยช่วยกันขายทั้งเสื้อขายทั้งปลาทูแล้วก็ให้คนมีรายได้เข่ง
ครับผมครับผม ครับผม
แล้วเข่งนี้ก็เอาไปทำประโยชน์อีกไปใส่นึ่งอะไรต่างๆได้ ครับก็จะมีสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดด้วยอยู่ข้างหลังแต่ก็มีปลา
เราขายต้นเข่ง เกาะเกร็ด หนอกกะลานะครับ ดอกหนอกกะลาครับ
ดอกหนอกกะลาอันนี้ดอกหนอกกะลา
ครับ มีเฉพาะที่เกาะเกร็ดเท่านั้นนะครับสัญลักษณ์ของ
อืมที่เขาเอามาทอดมันกันใช่ไหมฮะ
ครับผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อแต่ก็นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ด
น้องชัดๆจะจะอยู่นี้นะครับ ที่ตามเสื้อเห็นไหมครับ
อ๋อครับ เอาไปทำอะไรครับเอาไปทอดเหรอครับ
ครับเอาไปทอดครับอร่อยอะ
อร่อยเหรอ อันนี้อร่อยเอาไปทอดใช่ไหมฮะ อ๋อบ้านอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ก็คือนำมาขายที่นี่
ค่ะ เมื่อก่อนก็อยู่แม่พ่ออยู่ที่นี่แล้วก็ย้ายไป
ครับ อืม
ค่ะงานเราผลิตเองค่ะเป็นโอทอปห้าดาว
เป็นโอทอปห้าดาวด้วย
ค่ะได้ที่สองของศูนย์เรียนอาชีพบางไทรด้วยเนี่ยคุณแม่
งานผล ได้ ชิ้นนี้ใช่ไหมฮะได้ได้ที่สองของศิลปินพระชีพบางไทย
ค่ะค่ะแม่ปั้นเอง
ถวาย
ค่ะถวายพระราชินีค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ หลายปีแล้วค่ะ
เราจากนั้นเราก็เลยผลิตออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ขายดีไหมครับชุดนี้
ท่านรับสั่งขายดีมากเลย
โอ
เมื่อ้โอทอปที่ผ่านมาลูกค้าซื้อไปต่างประเทศเยอะ
อืม ส่วนใหญ่ต่างประเทศเขาก็ซื้อไปฝากเป็นของฝากด้วย
ไปนอก ค่ะ ใช่ค่ะไทยไทย
แล้วแล้ว มีใส่เป็นแบบพวกในให้มันเพิ่มดูเพิ่มมูลค่าหรือว่าเวลาที่เขาโชว์ส่วนใหญ่แล้วมีเป็นพวกที่เราเป็นเป็นเซตหรือว่าใส่ในกล่องอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบนี้ก็นำไปใส่ในตู้โชว์ได้เลย
ใช่ส่วนมากจะไม่ใส่ตู้ปกติพี่มีพร้อมตู้นะคะพอดีวันนี้พี่เพิ่งมาเปิดร้านเพราะว่าหมดงาน
ครับ อ๋อ เครื่องเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้พี่มันทำยากไหม
ปั้นมือยากค่ะ
ปั้นมือยากเดี๋ยว
ในวันนั้นที่ที่นายกดูเนี่ยแหละแกยังถามเลยว่าปั้นได้ไงแม่เขาก็เลยปั้นให้ดู
อืม โอ้
ปั้นให้ให้แกดูแกไม่เชื่อว่าปั้นมือ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นการปั้นปั้นที่เมืองทองธานีเลยเดี๋ยวเราจะไปดู
ค่ะ แล้วก็แกก็เซ็นให้ด้วยเดี๋ยวพี่จะเผาแล้วฝากผู้ว่าไปให้
โรงงาน ก็คือจะจะเซ็นเอานายกยิ่ง
ค่ะ ค่ะเซ็นที่ระลึก
นายกยิ่งลักษณ์เซ็นอยู่ในตรง
ค่ะเซ็น หม้อ
หม้อใบนี้แต่ว่ายังไม่ได้รับกลับไป
ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ว่าเขาจะเอาไปให้เดี๋ยวรอพี่เข้าเตาก่อน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันเข้าเตานี้มันนานเหรอครับหรือว่า
นานค่ะประมาณสี่ถึงห้าวัน
สี่ถึงห้าวันเลย
จ้ะ สองตัวตัวชื่อภาษาอังกฤษ
ครับ
ตัว Y กับตัว S เนี่ยใบเนี้ย
อ๋อเซ็นตัว Y กับตัว
S
S ก็คือเป็นชื่อนามสกุลเป็นตัวย่อ
ตัวย่อใช่ค่ะนี่เรา ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็จะฝากท่าน
ค่ะ
ลักษณะที่เขา
ค่ะ
เอ่อ
พอดีวันนั้นพี่รีบๆมันจะเป็นทรงคนโท
ลองคล้ายๆกับใบไหนครับพี่ลองยกให้ดูหน่อยฮะ เป็นคนโท
นี่เลยนี่เลยนี่เลย นั่นแบบเนี้ยถ้าเผามาอันนี้ฝามันคนละชิ้น
อ๋อใบนี้ ฝาที่เปิดอันนี้เขาปกติแล้วเขาไว้ใช้ทำอะไรครับกรวดน้ำหรือว่าทำอะไรฮะ
ค่ะ ถ้าถ้าถ้ามันเป็นสามชิ้นก็ขวดน้ำถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ทำเป็นพวกคนโท
กรวดน้ำอืม อ๋อแต่นาย
เนี่ยต่างชาติจะชอบ
ที่นายกเขาเซ็นก็คือเซ็นตรง
เขาจะเซ็นตรงนี้เกลี้ยงๆค่ะ
เซ็นตรงนี้เป็นลายเซ็นไว้แต่ว่าตอนนี้คือยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างการที่จะเผา
ยังอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราเดินทางมาจากตรงบริเวณวัดปรมายิกาวาสเดินเข้ามาในบ้านโอ่งอ่างเข้ามาตรงบริเวณนี้เพิ่งได้แค่แปดร้อยเมตรเองครับคุณผู้ชมครับอีกสองร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลครับแต่ว่าพื้นที่จากตรงบริเวณนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเดินทางต่อไปยังในบริเวณของแปลงสาธิตผักเองระยะทางตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับทั้งรอบเกาะนี้ก็จะมีพื้นที่ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงบริเวณแปลงสาธิตผักตอนนี้นะครับจากการพูดคุยกับคนที่อยู่ที่พื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้แปลงสาธิตผักอะไรต่างๆหลังจากที่ถูกน้ำท่วมที่ผ่านมาตอนนี้ตายไปหมดแล้วครับพวกสวนส้มสวนทุเรียนอะไรต่างๆตอนนี้ตายหมดแล้วครับอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักกันได้ตามปกตินะครับหลายคนก็กังวลกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมรอบใหม่ด้วยใช่ไหมครับพี่ครับเพราะว่าตอนนี้เองระดับน้ำในของ แม่น้ำเจ้าพระยาเองมันก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วย
ขึ้นขึ้นลงลงฮะขึ้น
แล้วก็ช่วงนี้ยังมีฝนตกอยู่เหมือนกัน
ฝนก็
ฝนตกแล้วก็
นานๆครั้งครับ
แล้วแล้วพี่เป็นห่วงไหมครับตอนนี้กังวลกันไหมครับสำหรับคนในพื้นที่ที่นี่เอง
ส่วนมากคนที่นี่ก็จะ ก็กลัวน้ำท่วมเพราะที่นี่มันจะท่วมก่อนเพื่อนนะครับ
ท่วมก่อนเพื่อนแล้วก็แห้งที่หลังเพื่อน
แห้งทีหลังเพื่อนนะ ท่วม
แล้วปีนี้เป็นยังไงครับฝนมาแล้วเหมือนกัน
ก็
กังวล
ปีที่แล้วก็สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าโอ้โหช่วงนั้นหยุดก็ไม่ได้ทำอะไรได้อะไรกันเลย
ก็ประมาณสี่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ช่วงนี้เพิ่งจะประกอบอาชีพมาได้กี่เดือนนะครับ
นี่น้ำระดับน้ำนี่จะอยู่ระดับนี้เลย
โอ้โหระดับน้ำเข้ามาในวัดนี่ก็คือ
เนี่ยดูดูที่คราบน้ำเนี่ย นั่นนะคราบป้ายเลย
โอ้โหแสดงว่าโอ้โหนี่เลยนะครับระดับน้ำก็ช่วงตรงบริเวณนี้ที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่ตรงบริเวณนั้นก็จะอยู่ระดับประมาณมิดหัวแต่ว่าขึ้นมาตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่ดอนหน่อยที่ดินมันสูงขึ้นก็อยู่ในระดับหน้าอกผมนะครับแต่ว่าช่วงตรงบริเวณนี้เองครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตรงบริเวณที่ปลูกทุเรียนอะไรต่างๆที่ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับรวมถึงจะพาไปตรงบริเวณโรงงานของชุมชนโรงงานเครื่องปั้นดินเผาหมู่ที่หนึ่งด้วยเป็นแหล่งโอทอปแล้วก็จะมีชื่อเสียงมากเลยนะครับในตรงบริเวณของเกาะเกร็ดนี้เองครับตอนนี้ตามไปกันเลยครับ
ที่ดินมันสูง ที่โอท็อป
ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาพื้นที่บริเวณนี้ถือว่าประสบอุทกภัยอย่างหนักทีเดียวครับ อะไรครับ บางบ้านเรือนตอนนี้ถือว่า นี่โฮมสเตย์ โฮมสเตย์ที่นี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันโอ้โหคุณผู้ชมดูดิครับขึ้นไปตรงบริเวณของที่นอนเลยโฮมสเตย์แห่งนี้ตอนนี้เขาเขาเปิดให้บริการหรือยังครับ เปิดให้บริการแล้วแต่ทัศนียภาพ ค่อยยังไม่ค่อยได้ฟื้นฟูสักเท่าไหร่ครับ ตรงบริเวณนี้เองก็เป็นสวนผลไม้ที่ถูกน้ำท่วมแต่ตอนนี้เริ่มที่จะทำการปลูกใหม่แล้วครับที่เห็นนั้นน่าจะเป็นต้นมะปรางนะครับ ตลอดเส้นทางที่เราเข้ามาตรงบริเวณในเกาะเกร็ดเองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีต้นไม้ต่างๆที่เป็นสวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่ามะปรางรวมถึงส้มโอก็ตายไปหมดเลยนะครับอย่างตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ครับก็เริ่มที่จะมีการปลูกใหม่แล้วครับเท่าที่เห็นน่าจะเป็นต้นมะปรางนะครับแต่ตรงบริเวณนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ค่อยมากเหมือนกับพื้นที่ต้นๆตรงบริเวณนั้นนะครับแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นก็เสียหายเหมือนเหมือนกับพื้นที่อื่นๆหมดเลยครับอย่างต้นบริเวณนี้เองก็ตายนะครับหมดเลยนะครับแห้งตายเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นต้นมะม่วงหรือเปล่านะครับและตรงบริเวณนี้ก็จะมีในส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะมีทั้งมะพร้าวมะปรางแล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆฝั่งตรงบริเวณด้านนู้นนะครับก็จะเป็นแปลงสาธิตที่เคยทำปลูกพืชผักต่างๆ ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นร้านขายเครื่องปั้นดินเผาของกลุ่มศิลปะหัตถกรรมเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาในหมู่ที่หนึ่งอยู่ในเกาะเกร็ดนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มโอทอปด้วยครับที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะมีแสดงอยู่ในร้านนะครับก็จะมีข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของประดับที่ตกแต่งในตู้โชว์แบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงบริเวณนี้เองขายดีไหมครับถ้าไม่ได้อยู่ในตลาดตรงบริเวณใกล้กับที่คนเดินเยอะตรงบริเวณนี้ก็เหมือนดูว่าจะ คนจะไม่ค่อยเดินผ่านมาสักเท่าไหร่
แต่ป้าตั้งมานานแล้วตั้งแต่รุ่นเบิกเบิกอะ
ตั้งมานานแล้วอืม อืมแต่คนที่ครับ
แล้วก็คนรู้จักป้ากันเยอะแล้วก็เราก็มีลูกค้าตลอด
อืม ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วก็คือลูกค้าประจำประจำก็จะเดินมาเดินผ่านมาก็เปิดให้ชมด้วยแล้วก็ซื้อด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ใครไม่ซื้อก็เข้ามาชมได้ถ่ายรูปได้
เข้ามาชมได้ถ่ายรูปได้
ป้าไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเอาเหอะตามสบาย
อืม ครับก็ถือว่าเผยแพร่
เอ่อถ้านักศึกษามาให้ป้าบอกความรู้เกี่ยวกับอะไรป้าก็เอ่อบรรยายให้ฟังอีก
ศิลปะหัตถกรรม อืม ครับป้านี่ป้าปั้นเป็นไหมครับเป็นแน่เลย
นะ ก็เป็นแต่พอพอพอจะจับได้แต่ว่าตกแต่งได้เวลาช่างปั้นเขาทำมาแล้ว
อ๋อจับได้ อืมตกแต่งได้
ไม่ค่อยดีหรืออะไรเนี่ยป้าก็ต้องมาตกแต่งใหม่อะไรใหม่
อืมคือช่างที่ทำก็คือจะก็จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบจากป้าอีกทีหนึ่งว่า
ใช่
ได้ได้มาตรฐานแล้วหรือยังสวยงามแล้วหรือยังโอ้
ใช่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 
มีสีดำด้วยเครื่องปั้นนอกจากจะเป็นดินแดงแล้วก็ยังจะมีดินดำด้วยเหรอฮะ
ใช่ ดินดำนี่เราเผาไม่ไม่เลย
คือผสมสีลงไป อ๋อเหรอฮะ
คือเผาด้วยเตาฟืนเผานานวันสีแดงเนี่ยเผาสิบแปดชั่วโมงแต่สีดำเนี่ยเผาสามวัน
สิบแปดชั่วโมง เผาสามวันก็จะออกมาเป็นสีดำ
แต่ดินอันเดียวกันและแต่เรากลบด้วยแกลบอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่านี่ล้างไว้ผึ่งแห้งจะห่อเก็บ
เอาวันนี้ก็ไว้ใส่น้ำชาน้ำเครื่องดื่มอะไรต่างๆเข้าไมโครเวฟก็ได้ด้วยอืม
ใช่ใช่เข้าเวฟไมโครเวฟได้นะ ได้ทานกาแฟแล้วมันเย็นอยากให้กาแฟร้อนก็เอาเข้าไมโครเวฟไปเลย
สีดำนี่เราก็ทำมานานแล้วหรือยังฮะ
สีดำนี่สีดำมันเป็นของโบราณเลยนะ
ของโบราณเลยอ๋อ
ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยครกตำน้ำพริกอ่ะมันจะออกสีดำ
สีดำ ครับ
ก็เผาแบบเดียวกัน
อืม
มันสูตรเตาฟืนอ่ะต้องเผาด้วยเตาฟืนอย่างเดียวนะ
ครับ
เผาเตาไฟฟ้าก็ไม่ได้เตาแก๊สก็ไม่ได้จะไม่ได้สีดำ
โหแต่ต้อง
ต้องเตาฟืนอย่างเดียวถึงจะได้สีดำใช่ใช่
ครับ เตาฟืน ต้องใช้ระยะเวลาสามวันแต่ดินแดงนั้นก็แค่สิบแปดชั่วโมงเอง
ใช่ใช่
ราคาแสดงว่าก็ต้องต่างกันด้วยดินดำน่าจะแพงกว่า
ใช่สี ใช่ใช่ใช่
ครับก็ขายและสองอย่างนี้สีดำสีแดงคนชอบสีไหนมากกว่ากันแต่สีดำดูแล้วมันจะดู
สีดำ ถ้า ถ้า
สวยดีนะครับ
ถ้าตลาดในจะชอบแดง ถ้าตลาดนอกจะชอบดำ
อืมแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์ศิลปหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาในหมู่หนึ่งเกาะเกร็ดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันครับแต่ว่าศิลปหัตถกรรมของกลุ่มหมู่หนึ่งนี้นะครับเป็นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเกาะเกร็ดครับเพราะว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีฝีมือนะครับช่างปั้นดินเผาตรงนี้ก็จะได้รับรางวัลของ โอทอป ห้าดาวด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เครื่องปั้นดินเผาของตัวบริเวณกลุ่มนี้เองครับเขาก็เริ่มปั้นกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับงานที่ทำเน้นก็จะเน้นลวดลายทั้งหมดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีการเคลือบสีเป็นอิฐนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีในลักษณะของเทาดำต่างๆด้วยสำหรับขั้นตอนของการเริ่มการผลิตนะครับวันนี้เสียดายมากนะครับที่คุณลุงนะครับไปออกงานกันหมดเลยนะครับก็นำสินค้าไปขายกันที่ตรงบริเวณของสวนอัมพรครับก็เลยทำให้ไม่มีคนอยู่ในโรงงานนี้เลยนะครับแต่ก็อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายทำครับสำหรับเครื่องปั้นดินเผาที่โรงงานแห่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกครกพวกโอ่งอ่างแล้วก็จะตอนนี้ปัจจุบันถือว่ามีเทคโนโลยี ที่ทันสมัยเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของเตาอบเตานี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับที่เป็นเตาอบที่ใช้เตาไฟฟ้าเข้ามาเป็นวิวัฒนาการในการผลิตในการเผาแล้วนะครับแต่ก่อนนั้นเขาก็จะใช้เตาเผาในลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นนะครับก็เป็นเตาโบราณเลยที่จะใช้อิฐมอญก่อขึ้นเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับแล้วด้านในก็จะเป็น ใช้สำหรับนำเครื่องปั้นดินเผาเข้าไปเผาว่าขั้นตอนก็จะขึ้นอยู่กับกรรมวิธีในการทำนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเตาแดงอย่างนี้นะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะสีแดงนี้ก็จะใช้ระยะเวลา สิบแปด ชั่วโมงเหมือนที่คุณพี่สุนีคุณป้าสุนีบอกเราเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องปั้นที่เป็นสีดำนั้นก็จะใช้ระยะในการเผา สาม วันเลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูถึงเรื่องของพัฒนาการที่เครื่องปั้นดินเผาในปัจจุบันอย่างที่ผมบอกว่าปัจจุบันใช้เตาเผาซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตนะครับทำให้ต้นทุนของราคาเครื่องปั้นดินเผาตอนนี้ก็จะถือว่าราคานั้นก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับตามกระบวนการของมันแล้วก็ตามตามยุคตามสมัยต่างๆนะครับแต่สินค้าที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นสินค้าโอทอปที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเกาะเกร็ดนะครับ คุณผู้ชมครับและตรงจุดบริเวณนี้เองก็เป็นศิลปหัตถกรรมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยผลิตเครื่องปั้นดินเผาแต่ว่าช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาครับโรงงานได้รับความเสียหายเตาก็ได้รับความเสียหายด้วยตอนนี้ก็ยังไม่เปิดทำผลิตเครื่องปั้นดินเผาออกมาเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่เราคุยกับตรงในบริเวณตลาดนั้นคุณลุงยังไม่มั่นใจกับสถานการณ์น้ำท่วมที่ระยะเวลาอีกไม่กี่เดือนนี้ครับก็บอกว่าน้ำก็จะมาอีกแล้วเพราะว่าน้ำก็จะมาอีกนะครับตอนนี้ก็เลยยังต้องปิดโรงงานอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะครับด้านในนั้นบ้านนี้ปิดนะครับแล้วก็ไม่มีคนอยู่ด้วยแต่ว่ามองเข้าไปจากตรงบริเวณนี้จะเห็นความเสียหายเป็นบริเวณวงกว้างเลยนะครับโรงงานเองก็เสียหายหลังคงหลังคาเสียหายหมดเลยครับเพราะว่าตรงโรงงานนี้ก็ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยครับผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่ตรงบริเวณจุดเดิมแล้วครับวัดปรมัยยิกาวาสครับรอบก่อนนั้นระยะทางเจ็ดกิโลเมตรครับเส้นทางที่เราผ่านไปก็จะมีทั้งศิลปะหัตถกรรมต่างๆรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำมาขายอาหารด้วยครับทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศในรอบเกาะนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมจะมาเองก็วันเสาร์อาทิตย์ครับมาสำรวจดูได้แล้วก็มาเที่ยวพักผ่อนกันที่นี่ครับแม้ว่าบางพื้นที่นั้นอาจจะยังไม่เปิดให้บริการเพราะว่าน้ำท่วมนะครับในส่วนของโรงงานเครื่องปั้นดินเผาเราก็ได้ชมศิลปะหัตถกรรมกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการคนท้ายซอยหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการคนท้ายซอยครับได้ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับรับชมรายการคนท้ายซอยย้อนหลังได้ทาง YouTube ระวังภัยทีวีและ ดับเบิลยู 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 ระวังภัย ดอท คอม นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมอิทธิพัฒน์ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
I wanna be where the talk of the town is about last night when the sun went down. Yeah, and the trees all dance and the warm wind blows in the same old.